สวัสดีค่ะพี่น้อง อันนี้ว่าหอยเลยค่ะพี่น้อง หอยนา สั่งมาอันนี้ถุงละโลค่ะ แถวบ้านมันดับแนวแล้วค่ะ เดี๋ยวสิเทเนาะค่ะ บ่ฮู้ว่าสิมีหน่วยนาวหลายบ่เนาะค่ะเดี๋ยวสิต้มบักหอยนากินเด้อค่ะมื้อนี้ แบบว่าอยากกินแห้งนะคะ แถวบ้านมันดับแนวแล้ว 2 โลรวมค่าส่งกะ280ค่ะ หอยขัวเด้อค่ะพี่น้อง หอยขัวค่ะบ่ได้ขัดไส้ค่ะ ต้มหมดบ่น้อนี่ มันสิเอาไว้นำ เดี๋ยวสิแช่น้ำก่อนเนาะค่ะบ่ฮู้ว่าสิเอาอิหยังลงค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะ ที่ผู้เข้ามาติดตามรายใหม่ถึงรายเก่าก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆค่ะ สิแช่ไว้จักคราวเนาะค่ะ บักหอยขัวคันบักหอยขัวอีหลีนี่ข้างในสิบ่ค่อยมีดินเด้อค่ะ เพราะว่าเคยไปหาคือกันแต่สมัยยัง บ่ทันดับแนวเนาะค่ะ สมัยยังบ่ทันมีนกมากินบักหอยนาหมด เคยไปขัวขัวมาแล้วคือว่าล้างขี้ดินนี่ต้มได้เลยข้างในมันบ่มีดินค่ะ หอยขัวสิมีดินแต่ข้างนอก สิลองแช่เบิ่งมันสิน้ำหลายๆเบิ่งมันสิฟูบ่คันฟูแสดงว่าเน่าค่ะ <coughs> คันสิจ่งไว้ก็ย้านมันเน่าสิต้มหมดเลย แช่น้ำไว้จักคราวนะคะ จั่งสิต้มค่ะ เอาฝาไว้ปิด นี่ฝานี่ ไปเก็บใบมะขาม บักพริกกระเทียม
ตะไคร้
ตะไคร้ ตำแบบโบราณแต่ว่าดัดแปลงเอา โบราณสิใส่โบราณน่ะสิใส่อันนั้น ใส่ปลาแดกเป็นโตเลยได้แต่ตอนนี้สิใส่น้ำมันเอา กับใบมะขามสมัยเป็นเด็กน้อย สมัยตั้งแต่บ้านเฮามีบักหอย
นะ
มีบักหอยนา ตั้งแต่นั่น ตั้งแต่บ่ทันมี ถ้ามีนกมากินบักหอยหมด ทำไมเป็นเด็กน้อยฝนตกนี่ ฝนตกแล้วนี่สิออกไปบักหอย ในทุ่งนาหล่อหนองแล้วก็ มันเป็นขวย มันเป็นขวยแล้วก็ เอาเสียมไปกลเอาในขวยบักหอยขึ้นขวย ในดินแห้งๆ มันได้มีน้ำก็ไปย่างเก็บเอา
เอาว่าแต่ใส่น้ำต้ม
บ่ ตัวนี้ใส่แทนบัก สิใส่ตัวนี้บ่ใส่ตัวนั้นตัวนั้นใส่บักขามนี่แหละธรรมดาก็ใส่ในนั้นแหละแต่ว่าสิใส่ น้ำจิ้มแหม เอาใบบักขามใส่น้ำจิ้ม เหมือนสมัย ย้อนวัย
ใส่น้ำนั้นน้ำมันหน่อย
ใส่บักขามเปียกแล้วที่จริงก็ใส่ตัวนั้นเป็นบักขามสดแต่ว่า บ่ให้มันติดในบักบ่ให้มันติดหน่วยบักหอยก็เลยเอาบักขาม ก็เลยเอาบักขามอันนี้ใส่ ขามเปียกบักขาม ใบมันนี่เอามาใส่ตัวนี้แหม สมัยเด็กน้อยกินแบบนี้แหม
อืม
ย้อนวัย เขาสิตำใส่ เอาน้ำร้อนลงก็ตำใส่ปลาแดกเลยแต่เราสิเอา น้ำปลาแดกเอา สมัยเด็กน้อยเราบ่มีน้ำปลาแดกขวดเด้ เป็นปลาแดกสดเราก็เอาปลาแดกโตใส่มันคล้ายๆตำเมี่ยงแต่ว่า เฮ็ดเป็นจิ้มกินกับบักขามเอ้ย กินกับบักหอยหอยนาอุ้ยหอมหอมขึ้นมาล่ะเหมือนวัยเด็กเลย
พี่ตัวนั้นก็มี น้ำกระจุยออกมาเลย
น้ำมันหล่นนะเอาค่อยๆเอาค่อยๆ
นี่
ทำปลาแกะมาเลยหึ ผงชูรสน้ำปลาแดก แล้วก็น้ำต้มเด้อพี่น้อง เอาแบบวัยเด็กเลยนี่
น้ำต้มจากต้มหอยค่ะ
น้ำต้มหอย ย้อนวัยเด็ก ใส่บางหน้าอีกก็ได้นะ มันเปรี้ยว เอามะนาวมาหน่อยไป
เด้นั่นข้างๆ เท่านี้แหละ น้ำมันยังร้อนอยู่แม่นบ่ถ้ามันร้อนเย็นไปได้มากก็ เปรี้ยว
ท่านได้ไปป่าเนี่ยฝนบ่ทันตกน้ำบ้านเขาอยู่นี่ เอาซ้ำนี่แหละ
กินเหมือนตำเมียงอะ
กินมานี่แหละบอกย้อนว่าสมัยเด็กน้อยกินแบบนี้
เมียงเลยแล้วนี่
แต่ว่าใส่ปลาแดกเป็นโตแต่สมัยเด็กน้อย
คือซีฟู้ดอยู่นะ
มาเด้อพี่น้อง กินหมอหอยน้ำกัน ฮ้อน ร้อนมาก สุกแล้ว สุกแล้ว ให้เห็นซ้ำนี่แหละค่ะ มาเด้อกินหมอหอยนาต้มนำกัน หมอหอยขัวพี่น้อง จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยค่ะฝากติดตามเป็นกำลังใจให้แน่ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มาเด้อกินบักหอยนาต้มนำกันค่ะ